พระเอกซุปตาร์ช่อง 3 เคลียร์เรื่องหัวใจจริงๆแล้วยังโสดอยู่ไหม เป็นอีกหนึ่งพระเอกช่อง 3 สุดฮอตอย่างเกรทวรินทรปัณหการ นักแสดงหนุ่มชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ซึ่งหนุ่มเกรทนั้นการงานเขาปังมากเวอร์ งานแน่นตลอดทั้งปี แต่เรื่องความรักยังโสดจนเพื่อนๆและแฟนคลับแซวเพราะเป็นคนเดียวที่ยังโสดในหมู่เพื่อน ล่าสุดหนุ่มเกรทได้เปิดใจผ่านสื่อว่าตอนนี้โสด 100% สำหรับเรื่องหาแฟนก็เฉยๆชิวๆงานนี้แฟนคลับสาวๆรู้แบบนี้แล้วก็ยิ้มออกกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ที่ยังไม่อกหัก เพราะก่อนหน้านี้คุณแม่ของพี่เกรทได้โพสต์ประกาศรับลูกสะใภ้ยกทองให้ 40 บาท ก็เป็นเพียงคอนเทนต์ทางร้านเท่านั้น แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นที่จะมาคว้าหัวใจพี่เกรทในอนาคตจะเป็นใครอะไรยังไง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า ตอนนี้มา support ผลงานของพี่เกรทกันไปยาวๆเลย เพราะงานเขารุ่งมากๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ